สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมานะครับมีหลายคนนะครับยังไม่รู้ว่า ลบ บัตรเครดิตนะครับใน True Money Wallet ยังไงนะครับเมื่อบางทีนะเราไปซื้อของที่เซเว่น เราต้องการที่จะลบบัตรเครดิตใน True Money ออกยังไงนะครับเมื่อเราไม่ใช้เนี่ยนะครับ มาดูกันเลยครับผมไป อยู่จากหน้าจอนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับผมให้เราเข้าไปครับ เดี๋ยวขอสแกนก่อนนะครับ หรือใส่รหัสพินนั่นแหละนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จนะครับให้เรากดที่ฉันครับ พอหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทำการนะครับมาที่ บัตรเครดิตเดบิตของฉันให้กดเข้าไปครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราต้องการที่จะลบนะครับให้กดที่แก้ไขครับผม แล้วก็กดที่ลบครับนี่เขาจะบอกว่าลบบัตรเนี่ยนะครับ คุณต้องการลบบัตรเครดิตเดบิต ใบนี้ออก จากรายการใช่หรือไม่แล้วก็กดที่ลบบัตรครับ แค่นี้เองครับผม ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับโอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ